เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้มาอัปเดตข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะโดยนายจุรินทร์ยืนยันนะคะน้ำท่วมพืชเสียหายได้ทั้งประกันรายได้ข้าวและเยียวยาน้ำท่วมเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ยืนยันขนาดนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาเกษตรกรทั่วไปที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่ต้องกังวลใจนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พืชเศรษฐกิจไทยนะคะโดยได้อัปเดตว่าจุรินทร์ยืนยันน้ำท่วมพืชผลเสียหายจะได้ทั้งประกันรายได้และเยียวยาน้ำท่วมนะคะ มาติดตามความคืบหน้าของประกันรายได้ข้าวนะคะความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนา นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ติดตามความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรและเป็นประธานในพิธีมอบเช็คชำระหนี้และมอบโฉนดที่ดินของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้แก่เกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นแอดได้อัปเดตข่าวไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ โดยนายจุรินทร์ได้แจ้งว่าขณะนี้โครงการเตรียมเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี รอการพิจารณาประกันรายได้เกษตรกรพืช 5 ชนิดโดยเตรียมงบประมาณไว้ 130,000 ล้านบาทโดยประมาณซึ่งที่นาที่โดนน้ำท่วม จะได้รับเงินชดเชยในส่วนน้ำท่วมของกระทรวงมหาดไทยและเงินส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้ในที่นาน้ำท่วมนะคะทั้งนี้ ในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทที่ยังรอคอยเพื่อที่จะเข้าคณะรัฐมนตรีอยู่นะคะรออัปเดตความคืบหน้าไปพร้อมๆกันนะคะนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ยืนยันแล้วนะคะว่าได้ทั้งสองทางน้ำท่วมพืชผลเสียหายได้ทั้งประกันรายได้และเยียวยาน้ำท่วมนะคะอัปเดตล่าสุด 10 ตุลาคม 2565